ทุกคนสวัสดีครับผมนาทวันนี้ผมได้เอาเกมที่ผมวิจัยนักอ่านดวงดาวมาให้ดูนะครับซึ่งผมได้พบว่าเผ่านี้ค่อนข้างจะเล่นยากนะโดยเฉพาะช่วงที่ผมเล่นกับคนดูใน stream นะครับตอนเล่นคนเดียวก็ชนะติด top 4 อยู่แต่ตอนเล่นใน stream นี่แตก 8 ก็มีนะครับซึ่งลองวิจัยเล่นไปเล่นมาแล้วก็พบว่าจริงๆเผ่านี้ควรจะเล่นลอสเพคาออสขึ้นมาก่อนนะครับเราจะไม่เล่นนักอ่านดวงดาวเป็นตัวตั้งตัวตีตัวหลักขึ้นมาก่อนนะเพราะผมลองมาหมดแล้วนะครับทั้ง reroll ทำดาวต้นเกมแล้วก็เล่นช่วง late game นะครับที่ต้องพยายามหา augment เงินนะเพื่อทำให้เลเวลขึ้นไวๆแล้วพยายามไปเล่นตอนช่วงเลเวล9เลเวล10อะไรเงี้ยเผ่านักอ่านดวงดาวก็ยังเป็นเผ่าที่ผมเล่นเป็นหลักๆไม่ได้จริงๆเลยนะแต่พอผมเล่นลอสเพคาออสหรือว่า LP ก่อนเนี่ยมันก็ชนะง่ายขึ้นนะครับแล้วมันก็จะค่อยๆทำนักอ่านดวงดาวได้นะเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า2เผ่านี้มันเกี่ยวกันยังไงคือเผ่านี้มันมีตัวละครที่เป็นคาบเกี่ยวกันอยู่นะครับที่เป็นทั้งนักอ่านดวงดาวแล้วก็ลอสเพคาออสนะมันเลยเล่นร่วมกันได้นะครับแนวทางการเล่นก็คือช่วงต้นเราจะปั้น LP นะครับแล้วในช่วงท้ายเราก็จะมาทำนักอ่านดวงดาวกันแต่ถึงจะมีเผ่าคาบเกี่ยวกันผมก็คิดว่า2เผ่านี้มันไม่เกื้อกูลกันเลยนะครับเพราะว่าเผ่านักอ่านดวงดาวมันจะเป็นตัวยืนหลังสมดเลยนะแล้วเผ่า LP ก็มีตัวยืนหน้าครับแต่มันจะเป็นตัว damage ผมคิดว่าถ้าเผ่า LP เป็นเผ่าถึกมันจะเหมาะกว่านี้นะครับมันจะเป็นการกลบจุดอ่อนมันจะทำให้ตัวข้างหลังจ่าย damage ได้ง่ายนะครับถ้าตัวข้างหน้ามีความถึกอธิบายกันมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าผมเล่นเผ่านี้ยังไง คงไม่กินหมึกทอดอีกแล้วนะครับ กินแล้วเหมือนจะอ้วก คือไม่ใช่ไม่ดีนะคือ พุงไม่สุก LP แล้วก็ มีตัวอะไรอีกไหม อ๋อนี่ไง LP ตัวหนึ่ง LP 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 let's go สงสัยช่วงนี้ผมน่าจะเริ่มดังนะครับ ลงคลิปขยันลงคลิปขยัน stream
พี่ขึ้นไลฟ์ทุกวันไหมกับกี่โมงถึงกี่โมง
ขึ้นไลฟ์ทุกวันไหมครับกี่โมงถึงกี่โมง อาจจะไม่ทุกวันครับ แต่เหมือนว่าผมตั้งใจว่าจะพยายามมาทุกวันถ้าบอกว่าทุกวันนี่มันต้องมีเหตุแบบว่า ให้แบบว่าไม่ทุกวันแน่ กี่โมงถึงกี่โมงอันนี้เดี๋ยวอธิบายยากนิดนึงอยู่นะครับเดี๋ยวผมยังไม่ได้เลือกอัพวง augment เลยเนี่ย item ก็ยังไม่ได้เลือก คาแต่ฟอย โจมตีปกติทุกๆ3ครั้ง ทีโร่ที่ราบ มิโนยันสร้าง damage จริงมิโนยันเหรอเผ่าเหรอ โอ้ได้ augment เผ่ามาด้วยแต่ว่าไม่ได้เล่นเผ่านะครับ ได้รับความไวเพิ่มขึ้นและ แต้มพิเศษอุปกรณ์ รับจากหีบ ทุกๆการชนะ5รอบ อันนี้คือเน้นเก็บ win แล้วก็ได้รับอุปกรณ์ ได้ตรานักรบไร้เกรง โอเค item ปกติก็เป็นคนเลือก item ยากอยู่ด้วยนะ1 2โอเค เรื่องของการไลฟ์สดนะครับ เดือน ในทุกๆเดือนวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 นะครับผมจะไลฟ์ช่วง ใกล้ๆ6โมงนะครับ ไลฟ์2ชั่วโมงนะบางวันอาจจะไลฟ์1ชั่วโมงแบบว่าถ้าไม่มีเวลาตัดคลิปนะผมจะไลฟ์1ชั่วโมงแล้วเอาเวลาไปตัดคลิปนะครับ แต่ในช่วงหนึ่งแต่ให้ในช่วง1ถึงวันที่15ก็จำไว้ว่า ผมจะไลฟ์ตอนช่วงใกล้ๆ6โมงอะไรเงี้ยนะครับ จนเกือบๆจะ2ทุ่ม แล้ว พอเป็นวันที่16ผมก็จะ ไลฟ์แบบน่าจะเกือบทั้งวันนะครับ ไลฟ์ในช่วงเช้าๆแล้วก็ตอนบ่ายแต่ว่าจะไม่ไลฟ์ตอนเย็นนะครับ ที่มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าในช่วงวันที่1ถึงวันที่15พ่อผมนอนเช้านะครับผมก็จะใช้เสียงไม่ได้ นะครับ แต่ว่าจะรบกวนการนอนนะ เล่นด้วยทุกวันครับ ใน
ผมจะมาเล่นด้วยทุกวันครับ
โอเค ก็มันก็จะมีช่วงเวลาไม่ตรงกันก็เท่าไหร่ก็บางทีนะครับเพราะว่า พอเป็นวันที่16ไปผมก็จะไม่ได้เล่นในช่วงตอนเย็นเนาะบางคนเลิกงานมาอะไรเงี้ยนะครับเรียนเสร็จเลิกเรียนอะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่ได้มาเล่นด้วยนะครับ ก็จะอาจจะเป็นประมาณนั้น วิกซาน่า ของแท้ง อะไรกลุ่ม คุณมานาแท้ง เอาง่ายๆไว้ก่อนแล้วกัน โอ้หิวน้ำ ผมยังไม่ได้ขายตัวนี้เลยนี่หว่าขายไป <coughs> LP อู้เงินหมดเลยเหรอจากเงิน20เมื่อกี้ได้ตัวมาโคตรเยอะนะครับ ใช้เงินไปซะเยอะเลย ดอกหายเลยนะครับดอกเบี้ยหายไป2 บาท ผมเมื่อกี้ตอนล็อบบี้ผมไม่ได้ดูเลยว่าคุณเดอะวันแรงเท่าไหร่ ตอนอยู่ล็อบบี้ อ้าว เฮ้ยที่ผมเร่งต้นเกมแล้วนะทำไมยังเจ็บอยู่วะเนี่ย โอ้โหเจ็บไวมากต้นเกม พยายามประคองไว้นะครับ อุตส่าห์ว่าจะเน้นแบบว่า win streak ด้วยนะเก็บ item นะครับแต่ด้านไม่ชนะทั้งนั้น แย่แล้วนะครับ โอเคทำ นักอ่านดวงดาวได้ด้วยตอนนี้ ผมว่าหมุนอีกทีก็โดนเยอะอีกเยอะแน่เลยนั่นไง <laughs> มาเต็มเลย เงินแทบไม่เหลือใช้ โอเค คือกะหมุนแบบว่าหาได้ 2-3 ตัวแต่แบบมัน drop มาโคตรเยอะ <laughs> เดี๋ยวผมต้องเรียนรู้วิธีการเล่น LP ไหม LP มัน
เกมนี้ไม่ค่อยจะเห็นคนไทยเท่าไหร่เลยครับ ส่วนมากเพื่อนบ้านเราทั้งนั้น 555
เกมนี้ไม่ค่อยจะเห็นคนไทยเลย <laughs> คิดว่านะ คงเห็น อินฟลูเอนเซอร์น่าจะแบบว่าได้รับโฆษณานะครับได้รับค่าจ้างโฆษณาแบบว่าเอ้ยต้องเรียกว่าไงนะได้รับโฆษณามานะครับเขาจ้างโฆษณาอะไรเงี้ยเป็นคนเล่น TFT อยู่ที่ผมตามอยู่นะครับ ลด EXP ที่ต้องใช้ในการขึ้นเลเวลผู้บัญชาการลงเราคงไม่ได้ใช้อันนี้หรอกเพราะว่า โอเค ได้ LP มาได้เหรียญ LP เอามาทำไมว่าเหรียญ LP แต่เวลาเล่น LP ทำไมเหมือนล็อกดวงจังวะ โผล่บ่อยจัด สงสัยว่าคนไทยน่าจะชอบตีป้อมมากกว่าละมั้งครับ คนไทยแบบว่าชอบตีป้อมนะก็คงไม่มีคนไทยทำคอนเทนต์เกมนี้เท่าไหร่นะครับ โอเคโอเค ของเวท ต้องของเวทอยู่แล้ว เรามีคลอต แต่ยังไม่ลงนะคิดว่า Xbox อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะครับ เหมือนว่าเกมแนว มันก็บูมอยู่นะผมจะบอกว่าเกมแนววางแผนในไทยไม่บูมก็ไม่ได้ แต่เพื่อนๆเห็นล่าสุดในเอเชียนเกมปีนี้ไหมครับเหมือนว่าจะจัดที่ญี่ปุ่นไหมปีนี้ เกมที่อยู่ในรายชื่อไม่ค่อยมีไม่มีเกมวางแผนเลยนะครับ มีแต่ว่าเกมแนวแอคชั่นแนว fighting อะไรเงี้ยนะครับ มีแบบว่าเหมือนวางแผนก็จะเป็นเกมเหมือน eFootball ปะ eFootball ก็ ก็เรียกว่าเป็นเกมแนววางแผนได้อยู่เนาะคือจริงๆก็นับว่าเป็นเกมแนววางแผนได้ทุกเกมแล้วเกม MOBA อะไรก็ได้แต่ว่ามันเหมือนแบบมีการควบคุมมีการ action มากกว่านี้ผมที่ผมหมายถึงการวางแผนก็คือเกมแนวแบบ auto chess อะไรเงี้ยครับแล้วก็เกมแนว เกมการ์ดอะไรเงี้ยนะเกมแนววาง unit เกมแนวการ์ดอะไรเงี้ยไม่มีในรายชื่อใน Asian Game เลยนะแล้วก็มีเกมอะไรแปลกๆมาไม่รู้นะครับสองเห็นอยู่2เกมนะคือแบบ เหมือนเป็นเกม puzzle อะไรเงี้ยนะครับ <laughs>
สวัสดีครับเพิ่งโหลดมาเล่นครับกำลังงงๆ
เพิ่งโหลดมาเล่นครับกำลังงงๆเดี๋ยว ถ้าไม่เข้าใจอะไรสงสัยก็มาถามในไลฟ์ได้นะครับเดี๋ยวแล้วผมคิดว่าถ้ามีคนแบบว่ามือใหม่เยอะๆเดี๋ยวผมจะทำคลิปไกด์สอนการเล่นลงแบบว่าเป็นคลิป ใน YouTube ด้วยนะครับเป็นคอนเทนต์เลย โอ้ตัวละครโคตร ค้างสต็อกโคตรเยอะเลยตัวละคร พระเจ้าช่วยทอดกล้วย <laughs> ผมขายคลอสทิ้งได้ปะ ตัวนี้ออกก่อนนะครับ No ข้าแต่ฝอยไม่ได้บริหารเลย <laughs> โอเคใกล้ขึ้นเจ้าตัวหอกละ โอเคขึ้นละมีช่องเพิ่มไว้ใช้งานแล้วนะครับ โอเค มี ผมมีคลิปอยู่ประมาณ 3-4 คลิปนะครับในช่องก็สนใจคอมไหนก็ลองไปเล่นตามได้นะก็แบบตอนสอนอยู่นะครับแนะนำในช่วงต้นคลิปอยู่ว่าเผ่านู้นเผ่านี้เล่นยังไงนะครับที่ผมได้เล่นมานะ ผมก็พยายามมาเปิด stream แล้วก็แบบวิจัยหลายเผ่าอยู่เรื่อยๆอยู่นะ มีเว็กซาน่ามีคลอส ผมว่าเก็บคลอสมาก่อนดีกว่านะเราไว้ทำ2ดาวนะครับผมมีคลอสอีกตัวหนึ่งละ ผมวันนี้ผมมาวิจัยเผ่าดวงดาวก็จริงแต่ว่า <laughs> มันต้องเล่นเชื่อมกับ LP อ่ะ <coughs> ต้องทำ LP ให้เก่งก่อนเดี๋ยวเผ่านักอ่านดวงดาวมันมาเอง มีตัวใกล้ขึ้น3ดาวตอนนี้มีอยู่2ตัวนะครับ มาหมุนกัน เรายังไม่ได้ลงตัวไหน LP คอส
เพิ่งเริ่มเล่นถ้าจะทำผู้บังคับบัญชาการ3ดาวตัวแรกควรทำตัวไหนดีครับจูล่งได้ไหมครับ
ว้าว <laughs> อันนี้เป็นคำถามที่ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันเพราะว่า ผมไม่ค่อยได้ อ่าน skill ของ ตัวละคร ที่เป็นผู้บัญชาการเลยนะครับ คือส่วนใหญ่ผมก็ไปดูเรื่องแบบว่าเผ่าตัวละครในเกมแล้วก็เล่นๆมากกว่าผมเล่นตัวที่มันกลางๆครับตัวที่มันแจกฟรีผมเล่น ฮาร์เปอร์เนาะ ฮาร์เปอร์มันเล่นแบบว่าเล่นได้กับเกือบๆทุกทีมอะไรเงี้ยนะครับ ที่ผมจะแนะนำก็น่าจะเป็น นี่แหละนะครับตัวเนี้ย ที่ผมเล่นอยู่คือ มันมีคน เหมือนว่าช่วงที่ผมเริ่มต้นแรกๆมีคนมาบอกว่าตัวเนี้ยมันเก่งนะครับมันสามารถลากตัวละครที่แบบเป็นเผ่าเดียวกันได้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับเนี่ยมันทำให้ร้านค้ามีแต่ตัวที่แบบเป็นเผ่าเดียวกันที่เราต้องการนะครับ เช่นในช่วงต้นเกมนี้ผมก็หาเผ่า เดียวกันได้แบบได้เยอะเลยนะ
ชาลาอาต่อตะกอกันไม่โทดีนะครับ ได้ทองเยอะช่วงต้นเกม
เนี่ยนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็ ดูใน <laughs> แชทก็ได้นะแชทแต่ละคนนี่ก็แรงสูงเหมือนกันนะครับ แชทก็ให้คำแนะนำได้เหมือนกัน คือแบบ
ระบบแนะนำมังกรผมเลยเล่นแต่มังกรครับตอนนี้
อ๋อใช่ครับมันระบบช่วงแรกมัน boost ดวงมันจะแบบว่าได้แต่เผ่ามังกรอะไรเงี้ย เล่นๆไปก่อนเลยครับมันอาจจะเบื่อนิดนึงคือแม่งช่วงต้นเกมแม่ง drop แต่ตัวเผ่ามังกร <laughs> แต่มันก็ง่ายนะครับมันคือการให้เราเรียนรู้ไปทีละ step นะถ้ามันไปไวเกินไปมันจะค่อนข้างน่าเบื่อนะครับ คริสตัลนักอ่านดวงดาว ว้าว เรามีคริสตัล LP แล้วยังมีคริสตัลนักอ่านดวงดาวด้วยพระเจ้าช่วยทอดกล้วย มา <laughs> เป็นทุกเผาให้เธอแล้ว อ่านดวงดาว ผมยังไม่ได้ย้ายของเลยวะ แม่ง ของโคตรเยอะ โอเคตีคลิป บริหารทันอยู่ ย้ายของแท้งนี่แบกๆให้ตัวนี้ ฉางเอ๋อ ฉางเอ๋อ แล้วก็พอเล่นไปเรื่อยๆถ้าแบบว่าไม่ได้ที่หนึ่งเพื่อนเพื่อนผมแนะนำว่าอย่าหงุดหงิดนะครับถ้าเพื่อนๆแบบพอทำที่สี่ได้ก็ มันเท่านั้นก็พอแล้วนะคือ ยิ่งเล่นมันก็ยิ่งจะยากไปเรื่อยๆแต่เพียงแต่ว่าถ้าเราชนะได้มันก็พอแล้วนะ คือบางคนคิดว่าเอ้ยพอแบบตัวเองแบบว่าเล่นช่วงแรกๆแบบเจอบอทเจอคนไม่เก่งอะไรเงี้ยแล้วเราได้ที่หนึ่งบ่อยๆอะไรเงี้ยนะครับก็แบบว่าคิดว่า เออมันก็หนุกพอไม่ได้ที่หนึ่งแล้วมันแบบจะหนีหายมันก็ มันก็ไม่ใช่นะครับเกมนี้มันไม่ต้องเน้นเอาที่หนึ่งก็ได้แบบเอาที่สี่ชนะไปเรื่อยๆเก็บแรงขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็พอได้อยู่นะครับ อันนี้ก็คือแนะนำนะ ใส่ของไม่ทัน ผมยังหาช่องลงไอ้นี่ไม่ได้นะ
ตัวหนังสือเล็กมากครับเราสามารถปรับขนาดได้ไหมครับ
โอ้อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ผมต้องทิ้งตัวหนึ่งก่อน ทิ้งไม่ได้วะ ผมต้อง เอา Xbox แล้วกันถ้างั้น รอทำ Xbox แล้วก็ตอนนี้รอทำ Xbox แล้วก็ ตัว Necromancer โอเค โอเค ดาวเยอะแล้วนะ1 2แล้วก็ไอเทม LP 3 ดาว มา ส่วนตัวที่เหลือก็ อ้าวเงินไม่พอด้วย หวังว่าตอนนี้จะชนะนะจะได้ดอกเบี้ย20คืนนะครับดอกเบี้ย4คืน เฮ้ยอะไร damage มันกระจายวะ พี่ดูดิร่วงพร้อมกันเลยคืออะไรคือ damage กระจายวะ ได้20ด้วย เซลล์นึกว่าจะแพ้โอเค ชนะ5 LP อะไรคือ5 LP LP จริงมันใช้3ก็ได้ทำไมมันต้อง ใช้การ์ด LP วะ6 ใน 7เหรอเรายังลงได้อีกตัวเหรอ อีฟ ไว้ลงไม่ค่อยลงนะครับไม่ค่อยลง
ใช่ผมดูสตอรี่ย้อนหลังเห็นพูดถึงชนะต่อเนื่องจะมีลูกไฟคืออะไรหรอครับ
อ๋อ การชนะต่อเนื่องกับแพ้ต่อเนื่องก็คือ มัน ถ้าเราสะสม stack การชนะไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าการแพ้มันจะทำให้เราได้เงินเยอะครับ คนที่ชนะ เหลือเรื่อยๆมันก็จะได้เปรียบอะไรเงี้ยนะแต่ว่าทำชนะเรื่อยๆแล้วแบบเงินเยอะได้เปรียบขึ้นมันยากครับ แต่เราสามารถ ใช้เทคนิคการแบบว่าทำตัวแบบว่าติ๋มติ๋มต้นเกมครับอันนี้ก็มันก็มีคนทำนะ คือแบบว่าแพ้ต้นเกมไปเยอะเพื่อแบบว่าพยายามสะสมตังค์นะครับแบบว่า เขารู้ว่า mechanic การชนะหรือแพ้ต่อเนื่องมันทำให้สามารถ
ขอบคุณครับ
มันสามารถทำให้เงินเยอะได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ เขาก็เลยแบบว่าเอยยอมแพ้ต่อเนื่องนะเพราะว่าเราไม่สามารถคุมปัจจัยเรื่องการชนะได้เนาะแต่ว่าเราสามารถคุมเรื่องการแพ้ได้ก็คือเราลงตัวกากๆไว้นะครับเงินเราก็จะเยอะแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากมากนะครับถ้าเป็นแบบผู้เล่นใหม่ทำ ขนาดผมยังไม่คิดจะทำเลย
สมุดไม่ออกแตก
สมุนไม่ออกแตก แต่ผมตอนนี้ผมรอลุ้นที่4อยู่ ทามัส ตอนนี้ผม มีตีไวไหม ตีไวอยู่ไหนวะตอนนี้มันไม่ให้ตีไวเนาะโอเค ผมไม่ได้ดูด้วยซ้ำว่าตอนนี้เหลือไอ้หลิงหรือเปล่าไม่เหลือเนาะโอเค โอ้ โอ้เสียวเหลือเกิน เสียวมากจะแพ้เอา ผมว่าย้ายของให้ Xbox น่าจะดี เพราะว่า Xbox มัน ไม่ใช่ Xbox มันคอสเยอะกว่าไอ้นี่นะครับเฟสลินมันเป็นตัว1บาท Xbox เป็นตัว2บาท ประมาณนี้ โคตรเท่ <laughs> ตัว3บาท หมุน โอเคที่4แล้วโอ้โห
ผมเคยเล่นแนวนี้มาก่อนเลย พอมีพื้นฐานบ้างนิดหน่อยครับ แนวนี้มีโหมดขอล้างๆแบบนี้อยู่ครับ
อ๋อใช่ครับใช่ใช่ เกมนะผม ใน RV ผมก็เคยเล่นเหมือนกันครับ เคยเล่นไปจนคอนเลย แต่ต้องบอกว่าในMagic Chess มีเรื่องที่น่าปวดหัวมากที่มันไม่เหมือนเกมอื่นเลยก็คือการใช้เงินในการอัพช่องเลเวลนะครับ ในเกมอื่นนะ ถ้าเพื่อนๆจำได้ก็คือเวลาการอัพช่องเลเวลมันจะใช้แบบว่ามันจะค่อยๆแบบ เฉลี่ยมาค่อยๆอัพได้นะครับแบบว่าใช้4บาท4บาทอัพไปเรื่อยๆนะถ้าเราเงินเหลือในแต่ละตานะแต่พอในเกม Magic Chess แล้วเนี่ยเราต้องอัพแบบตุ้มเดียวเลยนะ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูแล้วกันนะ ขอเปลี่ยนคออันนี้ก่อน เนี่ยเอ้า ขยับผิดเวนเลย เนี่ยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยมันต้องอัพตุ้มเดียวแบบ30เลยนะแล้วมันต้องทำให้เราคิดยากนะว่า นะครับมันให้ทำให้เราคิดยากเราต้องเผื่อเงินไว้นะครับ อย่างเช่นเนี่ยถ้าเรา30แล้วเราอยากให้ดอกเรามันยังเหลือแบบว่า ดอกเบี้ยเราเหลืออยู่4ดอกเลยนะเราต้องเอา30แล้วก็คิดเผื่อ เราต้องคิดว่าตรงนี้ว่าโอเคลบออกไป30แล้วเนี่ยนะครับลบออกไป30ตรงนี้มันจะเหลือ20หรือเปล่าตอนนี้50นะ50ลบไป30ตอนนี้ยังเหลือ20ผมอัพได้นะครับเนี่ยโอเค เนี่ยแล้วผมก็ยังเหลือดอกเบี้ยอยู่นะดอกเบี้ยก็คือ4จุดตรงนี้นะครับถ้าเรามีเงิน20เราก็จะมี4จุดตรงนี้ โอเค กลับมาอยู่ตรงที่เดิม อยากได้ของแท้งว่ะ <laughs> ลดการควบคุมป้องกันไฮบริด เย่ ของแท้งถึกๆไป โอ้ my god มีของใส่ให้เฟดลินต่อด้วยพอดี ตัวลงไหม โอ้ผมได้นักอ่านดวงดาว6แล้ว เย้ แต่ไม่ได้เอาของตีใบมาใส่ให้ไอ้นี่เลย ผมเล่นไปทาง LP สมดแล้ว นะครับ รอดไหมนะตาเนี่ย ไม่รอดฮะ ได้ที่2ปะ เพราะว่าเหมือนเมื่อกี้เหมือนเห็นเป็นบอทอะไรเงี้ย โอเคได้ที่2นะครับ
ตายได้ที่3กับ55ต่อได้ กับ
ต่อได้ <laughs> ไม่แล้วครับวันนี้ผม stream 2 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวผมขอเอาเวลาไป เตรียมลงคลิปวันหน้าเลยนะครับ